ตามฟังเบิ่งนี่เนาะมันอยู่40 เมตร ได้ยินว่าจะเอาเหมิด การรถไฟก็มาขีดไว้ มาสำรวจบ้านก็มีแต่ว่าเฮาสิไปอยู่ไสก็พากันปรึกษากันอยู่ชุมชนเนี่ย พร้อมจะออกอยู่ คันสิให้ออกไปเลยบ่มีหม่องอยู่สิเอาชาวบ้านไปอยู่หม่องใดมันเนี่ยถ้าจะออกอีหลีเนี่ยหนึ่งต้องหาที่รองรับ ถ้าเอาใกล้ๆ10 กิโลเมตร มันก็พอไปได้ สองการลื้อย้ายเนี่ยก็ไทยมีอันเงินเยียวยานี่ความเจริญแม่บ่ขัดขวางเลย เสียในเมืองเขาเจริญต่อไป
เราต้องการสร้างอาสาสมัครของชุมชนที่เขาพัฒนาศักยภาพแล้วลุกขึ้นมามีบทบาทในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาด้วยตัวของเขาเอง ไม่ต้องรอภาครัฐเข้ามาเสนอว่าจะต้องแก้อย่างไร ไม่ต้องรอหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มาเสนอว่าต้องแก้อย่างไร แต่เขามีตัวกลไกที่เรียกว่าคน หรือคนในชุมชนที่ลุกขึ้นมาทำงาน แล้วสร้างข้อมูลด้วยตัวเอง แล้วก็ทำงานเพื่อขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองทำอย่างไรให้ข้อมูลของชุมชน กลไกข้อเสนอของชุมชนที่สร้างขึ้นมาจากกระบวนการด้วยคนในชุมชนเนี่ยมันไปสู่การแก้ไขปัญหาเชิงนโยบายที่มันเป็นรูปธรรม
เราก็อยากจะให้ทางรถไฟเนี่ย มีรายการ support ให้เราด้วยที่อยู่อาศัยคือสำคัญ และก็ต้องไม่ห่างจากที่เดิมมากทำไมต้องไม่ห่างจากที่เดิม เพราะว่าหนึ่งเรามีอาชีพ อยู่ที่นี่อยู่แถวนี้เราก็จะได้กลับมาทำงานที่เดิมโดยที่เราไม่ต้อง ทั้งย้ายบ้านทั้งย้ายที่ทำงาน ชุมชนได้อยู่ที่ใหม่ที่ไม่ไกลจากที่เดิม ลูกก็ยังเรียนที่เดิมได้ตัวเราก็ยังไปทำงานที่เดิมได้ แล้วก็อยากจะให้รถไฟเนี่ย support เราเรื่องค่าขนย้าย
ชุมชนที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ 19 ชุมชน 1,394 หลังคาเรือนพอช.เองก็อันที่ 1 ก็คือร่วมกันสำรวจข้อมูล อันที่ 2 คือเตรียมความพร้อม มีกระบวนการในการจัดตั้งในการออมทรัพย์ ในส่วนที่ 3 ในห่วงของการเตรียมความพร้อมในการออมทรัพย์เนี่ยก็มีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าของชุมชน อย่างเช่นเรื่องของชุมชนได้รับผลกระทบจากโควิดพอช.ก็สนับสนุนโครงการคุณภาพชีวิต เรื่องครัวกลาง เรื่องข้าวสารอาหารแห้ง เรื่องพื้นที่สีเขียว ในส่วนที่ 3 ก็ดูว่าอยากให้เกิดแผนในการแก้ไขปัญหา ของชุมชนในทุกมิติในทุกด้าน จากการสำรวจข้อมูลของพี่น้องชุมชนรถไฟใน 2 เขตเทศบาลทั้ง 19 ชุมชนเนี่ยก็มีการแยกแยะว่าเป็น ผู้สูงอายุเท่าไหร่ เด็กเท่าไหร่ คนพิการเท่าไหร่ ผู้ป่วยติดเตียงเท่าไหร่ ก็จะมีการโยงข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่ประสานการช่วยเหลือ เป็นการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้กระทรวง แล้วก็โยงเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาของคนในชุมชน ที่ผ่านมาก็จะเป็นการทำงานที่ไปได้ดีภายใต้วันโฮมของจังหวัดขอนแก่นค่ะ